โอเค เดินไปนะเฮียใช้นะ
อะไรอะแม่
อย่าเดินตกไปนะ มันเป็นขี้โคลนนะ
พี่เธอ
เอาเดินตามเฮียคุณไปครับ
ไหนพี่
ไปดูกังหันเร็วกังหันมันหมุนแล้ว
เฮ้ยกระต่าย
เอ้ยมีกระต่ายแล้วเหรอ
กระต่าย
ไหน อู้มีกระต่ายด้วยไปดูซิ
กระต่าย เราไม่แย่ ยังไม่อยากสวัสดีอ้วน
อืม เดี๋ยวกระต่ายกัดนะ
สวัสดีอีอ้วนเอ็ก
อีอ้วนไอ้ไข่
กระต่าย rabbit
กระต่ายสวัสดีอ้วน
rabbit กระต่าย
แล้วเป็นกระต่ายเป็นอ้วนเนาะ
นี่ หยุด
กระต่ายเขาจะนอนแล้วเขานอนนอนกลางวันแล้วมันง่วง
นี่หยุดได้แล้ว
กระต่ายสีดำนอนพิษตูด
ไม่ต้องมายุ่ง
ไหนคินเปิดพัดลมให้กระต่ายดูซิกระต่ายอ่ะ เปิดพัดลมใส่ดิ
ไอตัวสีดำมันโชว์ตูด
อ้าวเย็นไหมเจ้ากระต่าย
มันไม่เย็นหรอกมันขี้เกียจ
เออมันมีน้ำกินด้วยน่ะ เห็นไหม มีขวดน้ำให้ดูด จุ๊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 
แม่คุณอยากขึ้นไปบนเนี้ย
อ่ะบายคินขึ้นบันไดกัน
มันมีบันไดที่มันเป็นทางอัตโนมัติ
แม่ มันแม่มันเปียก
แม่มันมีลิฟต์ด้วยอ่ะ
ไม่ใช่ลิฟต์มันคือบันได
คุณอยากขึ้นบันไดฝั่งนี้
แม่มันเปียกอ่ะ
อืม
เราด้วย
no no ต้องขึ้นบันไดฝั่งนี้ฝั่งนั้นมันชันไป ยางมาแล้ว
อย่า อย่ามาแล้วอย่ามาแล้ว อย่า